สวัสดีครับ พบกับผม Tam_zadochi นะครับ ก็ ในเพจทำในสิ่งที่ชอบนะครับชอบในสิ่งที่ทำนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube Yutthaphong Simaya นะครับ วันนี้ก็ ดี จากที่ได้ถามไปนะครับเรื่อง สวิทช์กุญแจนะครับ สวิทช์กุญแจตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวจับนะครับก็เป็นสวิตช์ กล่อง จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็ทั้งหมดจะมีทั้งหมดด้วยกันนะครับ7สายนะครับ อันนี้ผมก็ลองไล่คร่าวๆหมดแล้วแหละ ทีแรกก็ลองโพสต์ถามดูครับ ก็มีช่างนะครับก็ เข้ามา ให้คำตอบอยู่เหมือนกันนะครับแต่เราก็ เอามาทำคลิปแล้วกันนะครับจะได้ พอ ช่วยได้นะครับสำหรับท่านใดที่ติดปัญหาเรื่อง สวิตช์กุญแจนะครับอันนี้จะเป็นสวิตช์ด้วยกัน3เขาเรียกอะไรสวิตช์3แก๊กนะครับ สวิตช์2แก๊กหรือ3แก๊ก นะครับ3แก๊กนะครับก็คือ off นะครับคือปิดนะครับแล้วก็ on แล้วก็ไฟนะครับ สวิตช์3แก๊ก ก็ เรามาได้ดูที่สายกันเลยแล้วกันนะครับ สายเนี่ยจะมีทั้งหมด7สายนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่แรกเลยครับเป็นดำขาวนะครับ ดำขาวนะ ดำขาวอันนี้ก็เอาไว้จ้ำกับตัว สายที่มาจากกล่องนะครับที่เป็นสายดำขาวเนี่ย สายดำขาวเนี่ยถ้าลงกาวนะครับหรือลงตัวถังเนี่ยก็จะดับนะครับ แล้วก็ สาย กาวเนี่ยอันนี้ผมจับแยกออกมานะครับ อันนี้คือกาวก็คือเขียว ขาวนะครับอ่านสีที่เยอะกว่าก่อนแล้วกันนะครับเขียวขาวเขียวแถบขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาวคือถ้าสมมติว่าปิดสวิตช์ นะครับ ดันสวิตช์ off เนี่ยนะครับ สองเส้นนี้ นะครับอันนี้มีเครื่องวัดนิดนึงอุปกรณ์นิดนึงจริงๆแล้วจ้ำกับ ถ้าไม่มีเครื่องวัดก็จ้ำกับ แบตก็ได้ครับดูเช็คมีไฟดวงหนึ่งนะครับแบตเข้า กาวนะครับหรือแบตเข้าตัวที่เรารู้ก่อนสายที่เรารู้ก่อนนะครับแล้วก็ไล่ดูครับว่าอันไหนมันติด ก็เลื่อนไปที่อันนี้ เป็นเลข1นะครับ ถ้าสายติดกัน ไม่รู้ว่าในกล้องมองเห็นป่ะนะครับ ปึ๊บ สายชนกันเนี่ยเลขมันจะขึ้นนะครับมันจะเปลี่ยนนะครับเป็น001หรือเป็นอะไรโอเคแสดงว่ามัน พวกมันติดแน่นอนตอนนี้สวิตช์นะครับอยู่ที่ off นะครับคือปิด เนี่ย เหมือนกับเรา อย่างที่บอกไปครับว่าสายกล่อง ดำขาวเนี่ยถ้าลงกาวอะครับมันก็คือดับ นะครับ อันนี้เรารู้แล้วชัวร์ๆเราก็ไล่หาเลยครับ ว่าอันไหนมันต่อมันติดอันนี้ลงกาวครับเขียวขาวเนี่ยลงกาวติด นะครับถ้าจี้มันอื่นเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นละ นะครับ ก็คือตัวเลขเนี่ยจะเป็นเลข1ตลอดเลยไม่ขยับแล้ว นะครับ ครับ มีขยับอันนี้ น้ำเงิน หรือฟ้าขาวน้ำเงินขาวฟ้าขาวเนี่ยนะครับก็จะขึ้นอันนี้ก็เป็นกาวเหมือนกันกาวสำหรับ เอาไว้เป็นไฟแล้วกันเพราะว่าผมแยกไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะให้เป็นตัวดับเครื่องนะครับก็คือกาวเขียว ขาว กับดำขาวที่ต่อมาจากกล่องนะครับ โอเค ต่อไปเราหมุนสวิตช์1แก๊ก อ๋อแก๊กเดียวนะครับ แก๊กเดียวเนี่ยตัวดำขาวที่เราต่อไว้เนี่ย มันจะต้องไม่ติดนะครับ คือมันจะไม่ต่อกันเครื่องมันก็จะติดนะครับ เลขไม่ขยับนะครับ เสียบสายไหนก็ไม่ติดละผมลองดูละ นะครับ ไม่ติดนะ แสดงว่า ดำขาวกับเขียวขาว เอาไว้ตอนสตาร์ทรถนะครับเพื่อติดแน่นอนก็คือ ปิดสวิตช์ off ดำขาวเนี่ยมันจะ เชื่อมกัน นะครับเพื่อไม่ให้รถติดนะครับ แล้วก็ พอเปิด on นะครับ on เนี่ย นะครับไฟก็จะเข้า ไฟอันนี้ผมก็จับแยกไว้แล้ว ไฟเนี่ยคือตัวที่ ไฟที่มาจากแบตนะครับแล้วก็จ่ายให้ไปสำหรับไฟเลี้ยวจ่ายให้ไปไฟหน้า นะครับจ่ายให้ไปแต่นะครับ ก็จะเป็น2อันนี้ก็คือดำ นะครับดำล้วนนะครับ ที่เป็นหัวใหญ่ๆเนี่ยดำล้วนกับ แดงขาว นะครับ ก็เดี๋ยว ดูจากกล่องแล้วกันนะครับ ตัววัดแล้วกันนะครับ ปึ๊บเนี่ยมันจะขึ้นนะครับ อันนี้จะขึ้นตลอดนะครับทั้งแก๊กที่1ก็คือ off แล้วก็แก๊กที่เปิดไฟนะครับมันจะขึ้นนะครับก็คืออันนี้เนี่ยผมให้เป็นไฟ main หลักเลยนะครับเอาไว้สำหรับต่อพวก ไฟเลี้ยวต่อ สตาร์ทนะครับ ต่อเดี๋ยวมันจะมีสวิตช์สตาร์ทด้วย off run ด้วยนะครับ off run แล้วก็สตาร์ทนะครับอันนั้นเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งไปทีละอันก่อนอันนี้ก่อนนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นอันเนี้ยตัว ดำล้วนนะครับกับ แดงขาวนะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟ main หลักนะครับ โอเค เสร็จแล้ว อันนี้แก๊ก on นะครับเปิดแล้วก็แก๊กเปิดไฟหน้าก็เปิดนะครับก็คือแก๊กที่3เปิดเหมือนกัน ส่วนเซตนี้นะครับ ในส่วนของเซตชุดที่3นะครับ ชุดที่3เนี่ยก็คือสาย น้ำตาลนะครับเหลือง นะครับแล้วก็ ฟ้าขาวหรือน้ำเงินขาวเนี่ยนะครับ3เส้นนี้นะครับ3เส้นนี้เนี่ย แนะนำให้เป็นเอาไว้สำหรับ ไฟ หน้านะครับ แล้วกันนะครับไฟหน้าไฟหรี่แล้วกันนะครับ ก็คือ ถ้าไฟ จากเครื่องนะครับคือเราสตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ยมันจะมีเส้นหนึ่งที่มีไฟสำหรับไว้ไฟหน้าก็คือผมไม่แน่ใจอาจจะเป็น เหลืองหรือเหลืองขาวนะครับที่มีไฟนะครับที่มาจากเครื่องนะครับ ที่มีไฟนะครับ หรือเราจะเอาเหลืองเส้นนี้นะครับ เข้ามากับบวก นะครับก็คือเข้ามาจากเส้นไฟแบตก็ได้นะครับเส้นไฟแบตนะครับ เส้นไฟแบตนะครับแล้วก็ อีก2เส้นนี้นะครับอย่างถ้าเป็น on นะครับ ผมสวิตช์ไป on ก่อน ปิด off on เนี่ยนะครับ on เนี่ย ถ้าเราเอาไฟเข้าเหลืองนะครับโหตัวไฟเราเข้าเส้นเหลืองนะครับ on เนี่ยนะครับเส้น น้ำเงินฟ้าน่าจะติดเดี๋ยวผมไปลองก่อน นะฮะ <coughs> ขออภัยครับ ไฟเข้าเหลืองนะครับก็คือไฟอาจจะมาจากเครื่องนะครับหรืออาจจะมาจากแบตก็ได้ครับ เส้นที่ไฟก็คือไฟบวกนะครับ แล้วก็ ไฟบวกเนี้ยถ้าเราเปิด on นะครับ ไฟมันก็จะมานี่ครับเส้นฟ้าขาวหรือน้ำเงินขาวนะครับ ฟ้าขาวเนี่ยเราก็เอาไปไฟหน้านะครับแล้วก็ไปลง กาวอีกทีหนึ่งมันก็จะติดนะครับกาวอาจจะไปลงกาวจากตัวถังหรือลงกาวจาก ตัวเครื่องไปอีกทีหนึ่งก็ได้เส้นสี เขียวนะครับจากตัวเครื่องไปอีกทีก็ได้นะครับเป็นลงกาวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ อีกอันหนึ่งอีกแก๊กหนึ่งที่เป็นรูปไฟหน้าครับแก๊กที่3นะครับ ก็ตัวนี้ถ้าเป็นเหลืองไฟเข้าเหลืองมาปุ๊บมันก็จะมาออกตัวนี้ครับ สายน้ำตาลนะครับ สายน้ำเงินขาวไม่ได้ออกนะครับก็จะเป็นออกน้ำตาลแทน อันนี้อาจจะเป็นไฟสูงนะครับซึ่งใช้ไฟเยอะหรืออาจจะเป็นไฟหน้าที่ไฟเยอะหน่อยนะครับอันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ไปต่อกัน โอเคก็ตามนี้ครับสำหรับ สวิตช์กุญแจนะครับ ก็ไม่ยากครับอยู่ที่ว่าเราจะไล่เอาอันไหนไปใช้อันไหนถ้าเราจับถูกนะครับจับขั้วถูกยังไงก็ไปได้แล้วครับ ก็ ไม่น่างงครับสาย จากเครื่องนะครับที่เป็นของ Honda เนี่ยนะครับที่เราใช้กับเครื่องไฟฟ้า สีนะครับก็แทบจะตรงกันแล้วไฟเลี้ยวก็ สีหนึ่งสีน้ำตาลหรือ ไฟเลี้ยวเนี่ยผมก็ไล่ละสีส้มนะครับสีฟ้านะครับไฟเบรกนี่ก็ เขียวเหลืองนะครับ เส้นที่มีไฟมาจากเครื่องเนี่ยหรือจากแบตเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับส่วนที่ไฟหน้าที่เอามาจากเครื่องเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเหลืองเหลืองล้วนหรือว่า เหลืองขาวนะครับ แล้วก็สตาร์ทตัวสวิตช์สตาร์ทก็จะเป็น เหลืองส้มนะครับเอาไว้สำหรับสตาร์ทอันนี้ก็เป็นเครื่องที่สตาร์ทมือนะครับ อันนี้ผมก็ไล่หมดแล้วในส่วนของข้างหลังเนี่ยไล่เสร็จแล้ว อันนี้ จริงๆแล้วเซตเนี้ยมันเป็นของ สายไฟเนี่ยเป็นของเครื่องเวฟร้อยนะครับแล้วเราก็ เอามาใช้กันได้นะครับเดิมทีเนี่ยขั้วมันก็จำกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ พอดีไฟในส่วนของตัว สายเกียร์นะครับพวกเกียร์ว่าง นะครับ1 2 3เรายังไม่ได้ใช้เราก็เลย ดึงออกมาให้สายมันน้อยลงเพราะว่า พอเราย่นมาอะไรเงี้ยครับก็ไม่อยากให้สายมันรกเยอะนะครับก็ เอามาขี้อันไหนไม่ได้ใช้เอาออกนะครับกาว จาก เดินกาวมาก็กาวลงตัวถังไว้แทนนะครับลงตัวถังไปเลยนะครับก็เดินเฉพาะสายที่มีไฟไปเข้าไฟอย่างเข้าไฟเลี้ยวนะครับก็มีเส้นเดียวครับเส้นสีเหลืองออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเฮ้ยทำไมมีแค่ไฟมีแค่เส้นเดียวนะครับก็ กาวเนี่ยมันลงกับตัวถังแล้วนะครับก็คือดำหรือว่าตัวเขียวเนี่ยลงตัวถังรถแล้วนะครับส่วนสีเหลืองเนี่ยก็คือไฟก็บวกมานะครับ พอเข้ามาก็ติดนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของการไล่ไฟนะครับก็ ไม่ยากครับ จริงแล้วนะครับแต่ว่าพอเรา ไล่ไฟเนี่ยถ้าวันเดียวไม่จบเนี่ยมาอีกวันหนึ่งหรือ2วัน3วันมาทำทีเนี่ยมันไล่ใหม่นะครับ ลืม นะครับไล่ใหม่ก็อาจจะใช้เวลาแต่ถ้าวันเดียวจบเลยเนี่ยก็ได้ครับไม่น่ามีปัญหาไม่ยากไม่งง อ่ะเดี๋ยวมา ดูต่อในส่วนของ สวิตช์ off run แล้วก็สวิตช์สตาร์ทนะครับเดี๋ยวมาใกล้ๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวอาจจะไม่เห็นหน้าผมอาจจะ ให้ดูที่สายเลยแล้วกันนะครับเราจะได้ไล่กันถูกนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ในส่วนของ สวิตช์ off run นะครับ สวิตช์ off run นะครับแล้วก็ สตาร์ท นะครับ สายเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ด้วยกันอันนี้ผมก็แยกเซตไปแล้วนะครับ5สายนะครับ สาย สำหรับ เบรกแล้วกันนะครับมันจะมีสวิตช์เบรกที่เราแตะเบรกแล้วติดเนี่ยก็คือน้ำตาลกับดำนะครับ น้ำตาลกับดำ น้ำตาลเนี่ยคือสายที่ไฟเข้า นะครับก็คือขั้วบวกเข้ามาน้ำตาลนะครับ น้ำตาลแล้วก็ วิ่งออกไปถ้าแตะเบรกปุ๊บวิ่งออกไปก็คือ สีดำนี่เราก็เอาไปต่อกับตัวเครื่องก็จะเป็นตัวสายเส้นเมนสำหรับไฟเบรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเขียวเหลืองนะครับ ก็จำ เขียวเหลืองเข้าดำ เสียบไปเลยก็ได้ เพราะว่าอันนี้ชัวร์แน่นอนแล้วเดี๋ยวค่อยไป ปรับอีกทีนึง นะครับก็เหลือ4สายละ4เส้นละนะครับ4เส้นมาที่สตาร์ทนะครับสตาร์ทเนี่ยแน่นอนครับก็คือ เหลืองขาว เข้าไป เหลืองส้มนะครับหรือเหลืองแดงเนี่ยนะครับ จากตัวเครื่องมันก็เป็นเหลืองส้มหรือเหลืองแดงอยู่แล้วนะครับ ต่อเข้าเลยครับ นี่อันนี้สีเหมือนกันนะครับเข้ากัน ปึ๊บ ปึ๊บ มาในส่วนของตัว กาวกับ ดำขาวอันนี้เนี่ยจริงๆเราไขสวิตช์ใช่ไหมครับ สวิตช์ off run เนี่ยก็จะเป็น ดำขาวมาแล้วเหมือนกันนะครับกับ เขียวขาวนะครับอันนี้จะเป็นเขียวล้วน นะครับ อันนี้ ผมจะต่อไว้สำหรับ ถ้าเราไม่ off ตัวนี้ นะครับ แล้วแต่เรา on ที่กุญแจแล้ว เครื่องเนี่ยสามารถสตาร์ทได้นะครับแต่ไม่ติด กดสวิตช์สตาร์ทเนี่ยสตาร์ทตึ๊ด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 แต่จะไม่ติดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ on ตัวนี้ นะฮะ แต่ถ้าเรา on ตัวนี้ปุ๊บ นะครับ on ตัวนี้ไว้นะครับ สวิตช์กุญแจนะครับก็ on ก็คือเปิดนะครับเครื่องก็จะสตาร์ทได้ก็จะติดนะครับ อันนี้ถ้าเรา off ก็จะดับเครื่องจะดับถึงแม้เราจะ on สวิตช์กุญแจไว้ ก็ดับนะครับก็เอาไว้ฉุกเฉินนะครับ เราจะต่อ ด้วยกันนะครับก็คือเส้นเดียวกันเลยดำขาวก็มาจากเครื่องก็ดำขาวเข้านี่กับเข้าสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็กาวก็เข้านี่กับเข้าสวิตช์กุญแจ นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จบไป นะครับ แล้วมาในส่วนของสายน้ำตาลที่บอก สายน้ำตาลนี้ก็คือไฟนะครับเอาไฟเข้ามาเพื่อ ไปใช้สตาร์ทนะครับ ไปขั้วสตาร์ทติดเท่านั้นเองครับ อันนี้สายสีแดงมาจากไฟแบตก็เดี๋ยวเข้า จากสวิตช์ก็คือเข้า สีแดงมาไฟมานะครับแล้วก็ออกดำ ดำก็มาเข้าไฟเลี้ยวเนี่ยไฟเลี้ยวรีเลย์นะครับมันก็จะเป็นดำอยู่แล้ว นะครับ มาเข้า สวิตช์เปิดปิดนะครับก็จะไปไฟเลี้ยวนะครับส้ม นะครับไฟเลี้ยวสีฟ้านะครับ ไปที่ ไฟหน้านะครับไปที่ไฟรี ครับ อันนี้ก็ไปเลือกกันใช้กันนะครับก็ไปไล่ที่สวิตช์กันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเอาไปไหนแต่ไฟที่มาเนี่ยมาแล้วเครื่องสตาร์ทติดแน่นอนถ้าทำตามนี้นะครับ โอเค ครับตามนี้โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะพอทราบไปแล้วนะครับ กับ สวิตช์ นะครับกุญแจ การต่อสายคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่กันอีกทีหนึ่งว่า สายอันไหนเข้าอันไหนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้คลิปนี้ก็ให้รู้ว่าโอเค สายสวิตช์กุญแจเนี่ยมี7เส้นเนี่ยเราจะต่อยังไงบ้างต่อไปไหนบ้างใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับถูกใจในส่วนของเพจทำในสิ่งที่ชอบชอบในสิ่งที่ทำนะครับแล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะครับ Yutthaphong Simaya นะครับชื่อผมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว